ไม่รู้ว่าเก็บ body ถึงตรงไหน นะคะเอาเรื่องนี้ก่อนก็คือถ้าจบ เขียวเขียว ทีนี้ดูการจบ ข้อหนึ่งนะไม่รู้ว่าเก็บ body ถึงตรงไหน ถ้า S4 จบเขียวแล้วไม่รู้ว่า จะเก็บ body ถึงตรงไหนดู หนึ่ง ดู S1 แท่งสุดท้าย ถ้าจบเขียวเก็บ body น้อย ถ้าจบแดงเก็บ body เยอะในที่นี้เยอะในที่นี้นะคะเยอะในที่นี้ต้องนับรอบให้เขา ลงมา ต้องนับรอบให้เขาลงมา1,000 จุดโดยประมาณ 1,000 จุดโดยประมาณ นะคะอาจจะเกิน โดยเราไปดู นะ อันนี้นะข้อหนึ่งดู S1 แท่งสุดท้ายเก็บ body น้อยถ้าจบเขียวเขียวเก็บ body น้อยถ้าจบเขียวแดงเก็บ body เยอะโดยเก็บ body เยอะโดยนับ1,000 จุดให้เขานะ1,000 จุด โดยประมาณ 1,000 จุดโดยประมาณแต่อันนี้ยังเข้าไม่ได้อีก อันนี้ยังเข้าไม่ได้อีกนะหนึ่งแล้วสอง ตี Fibo ตี Fibo ไว้ ตี Fibo ไว้แนว 50% 50% เป็นหลักแต่ถ้า S1 จบถ้า กรณีถ้า S1 จบเขียว เก็บไม่ถึง 50% ถ้า S1 จบแดง เก็บ เกิน 50% อันนี้ต้องใช้พี่โบมาช่วยนะ 3 ดู M5 M5 เบรก ทำ PA ถ้าในกรณีขา buy M5 break ทำ PA buy ยืนกรอบ เท่ากับเข้า buy 4 ดู break
คุณก็รู้ว่าจุดเข้า
M5
บนที่
เบรก2ครั้ง เบรก2ครั้ง ตามเงื่อนไข
B กับ W
การ retest ไม่ใช่ว่า S4 จบ buy แล้วเรา buy ได้ใช่ไหมคะ เมื่อก่อนจบ buy ฉันก็ buy จบ buy ฉันก็ buy ก็เธอจบ buy นี่ ฉันจะไปรู้เหรอว่าเธอจะต้องทำอะไร ใช่ไหมคะ ก็เธอเป็น PA buy เนี่ย ฉันก็ต้อง buy สิ ฉันจะไปรู้เหรอว่าเธอจะต้องเก็บ body คืออะไร ฉันไม่รู้ M6 M5 เบรกตรงไหน ฉันไม่รู้ โอ้ย แตกแล้วแตกอีกแตกซ้ำแตกซ้อนแตกไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนะคะ เมื่อก่อนตัวดิฉันเองค่ะ ไม่ได้ว่าใครเลย